เดิมทีเนี่ยนะครับ เรารับเรื่องเนี่ยวันที่สิบสามเนาะวันที่สิบสามกันยา ทีนี้เราก็มีกำหนดว่าเอาละเจ็ดวันก็ควรจะต้องมีการอ่า มีการแถลงข่าวเนาะภายในวันที่ยี่สิบธันวา นะครับก็ทีเนี้ย เมื่ออ่าพอถึงวันที่สิบเก้าธันวานะครับ ทางสปทเนี่ยเขาก็เริ่มมีการสรุปกันละ มีการสรุปกันละว่าอ่ะจะแถลงข่าวจะแถลงข่าวกันเนี่ยเอาหลักฐานเอาอะไรทั้งหมดมาละนะครับเขาก็มีหลักฐานเรื่องเกี่ยวกับคะแนนเกี่ยวกับอะไรด้วย ปรากฏว่าข่าวก็น่าจะหลุดออกไป ว่าคะแนนของครูเบญเนี่ยเขาไม่ผ่านเกณฑ์ ทีนี้มันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าครูเบญถูกครูเข็นมั่งละอย่างงู้นอย่างนี้มั่งละนะครับ ก็ก็เลยคุยกันว่าควรจะทำความจริงให้มันเป็นที่ปรากฏเนาะเพราะว่าคือเราก็ไม่อยากจะให้ว่าต้องมาคลางแคลงสงสัยกัน ก็เลยส่งเอกสารไปที่สตช นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ไปให้เขาตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่ง ว่านี่คือ original นะทั้งที่เอกสารต่างๆเนี่ยมันมีลายเซ็นของครูเบญเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แต่ก็อาจจะได้ไม่ต้องมาคลางแคลงใจว่าถูกบังคับเซ็นหรือเปล่า ว่าเอกสารนี้ใช่ของคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยส่งไปให้สตชตรวจนะครับ คิดว่าเราก็พยายามเร่งนะครับ เราก็อยากจะให้ได้คำตอบกลับมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ภายในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วพอภายในสัปดาห์นี้ก็คงจะได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็ประเด็นประเด็นคะแนนของครูเบญเนาะ นะครับ
ภายภายในสัปดาห์นี้แหละฮะ
ก็จะพยายามเร่งให้ได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับ แต่เนื่องจากเขาเป็นองค์กรภายนอก นะครับเขาเป็นองค์กรภายนอก
อ่า
แต่อย่างที่เรียนครับ เราอยากจะทำให้เร็วนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอาแล้วถ้าเป็นแบบนี้ ยังจะต้องมีคนรับผิดอยู่หรือไม่ หรือจะปล่อยไปเลย ปล่อยให้เรื่องเงียบไปเลย ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
อืม
ทางผอ.เขตนะครับ ก็น่าจะโดนตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง นะครับ น่าจะโดนตั้งสอบตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงภายในสัปดาห์นี้แหละครับ
อ่าคือคือเรื่องนี้นี่ในที่สุดแล้วต้องมีคนรับผิดชอบใช่ไหมครับคุณสิริพงษ์
ต้องมีแน่นอน ไม่มีเราคือมันจะไม่มี มันจะไม่ใช่แบบว่าประเภททำผิดพลาดแล้วบอกว่าเออผิดพลาดไป แต่น้องคะแนนไม่ถึงนะ แล้วกันไปแล้วกันอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ
อ่า
คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดความเสียหายแล้ว ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว มันกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกเชื่อมั่นของคนในสังคมแล้ว ฉะนั้นต้องมีคนรับผิดชอบแน่นอนครับ ต่อกรณีนี้ครับ
ครับ ครับเรื่องที่บอกว่ามีการเรียก ครูเบญเนี่ยไปเหมือนไปตรวจข้อสอบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าให้ไปทำข้อสอบอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
อืม ไม่ไม่ได้ให้ไปทำข้อสอบครับ ก็คือ เขาติดต่อครูเบญไปผ่านทางน้าครูเบญนะครับ ผ่านทางน้าครูเบญน้าครูเบญเนี่ยเป็นคนนัดให้ แล้วครูเบญเดินทางไปเพื่อตรวจข้อสอบเนี่ยนะครับโดยการที่ครูครูเบญไม่ได้ไปตัวคนเดียวนะครับ ครูเบญพาเพื่อนไปอีกสองคน
ครับ
นะครับเป็นเพื่อนของครูเบญรวมตัวครูเบญด้วยเป็นสามคน นะครับไปเพื่อคือคือความจริงจะไม่ไม่มีทางปรากฏถ้าเกิดว่าครูเบญเขาไม่มายืนยันเอกสาร อันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงกันก่อนเนาะคือเราจะตรวจเอกสารเขาเขาก็ต้องมาตรวจเอกสารก่อนว่าเอกสารเนี่ยใช่ของเขาไหม
ครับ
แล้วขั้นตอนในการในการตรวจเนี่ยเขาก็บันทึกเทปเอาไว้นะครับ
อืม
เขาก็บันทึกเทปเอาไว้เขาก็ถามครูเบญว่าเนี่ยครูเบญจำข้อสอบได้ไหมครูเบญจำกระดาษคำตอบได้ไหมครูเบญเขาก็ให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆเขาบอกว่าเขาจำได้ถูกไหมฮะ เขาบอกอ่ะเขาจำได้ก็ให้ครูเบญตรวจดูว่ากระดาษคำตอบชุดนี้ใช่ของครูเบญไหม ครูเบญดูครูเบญก็บอกใช่อ่ะถามต่อถามว่าอ่ะให้ครูเบญดูนะว่ามีการแก้ไขหรือไม่ ครูเบญก็บอกอ่ะไม่มีการแก้ไข เขาก็ตรวจกรรมการเขาก็ตรวจตรวจเสร็จได้คะแนนเท่าไหร่เขาก็ส่งไปให้ครูเบญตรวจ ครูเบญตรวจเองคะแนนก็ตรงกันกับที่กรรมการตรวจ อันนี้แล้วเมื่อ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 ครูเบญยืนยันแล้วนะครับยืนยันคะแนนแล้วก็ให้ครูเบญเซ็นรับทราบ
อืม
เท่านั้นเอง กระบวนการเท่านั้นเองไม่ได้มีกระบวนการว่าให้ยอมหรือไม่ยอมอะไรไม่เกี่ยวไม่ใช่ประเด็นนั้นให้ไปตรวจเอกสารว่าให้เอกสารของคุณไหมอ่ะถ้าใช่คุณดูแก้ไขไหมถ้าไม่แก้ไขอ่ะคุณตรวจดูว่าคะแนนเป็นยังไงอ่ะคุณรับทราบคะแนนนะจบ เท่านั้นนะฮะ
อืม แล้วที่บอกว่าที่ อ่ะ อาจจะถูกกล่าวหาก็ได้ครับคุณสิริพงษ์ คือประมาณว่ายึดมือถือบังคับให้เซ็นอะไรประมาณนี้ ยังไงฮะ
ก็ ก็นี่แหละครับถึงต้องส่งไปให้สตชตรวจอีกรอบ เพราะเพราะมันก็จะมีประเด็นนี้แหละครับคือประเด็นเนี่ยคือคือผมเข้าใจว่า
อืม
มูลนิธิไม่ได้ไปด้วย แต่นั่นคือความประสงค์ที่ครูเบญเขาไม่ได้เรียกมูลนิธิไปไงฮะ
อืม
เพราะครูเบญเขาไปเนี่ยเขาพาเพื่อนเขาไป
อืม อืม
ประเด็นประเด็นมันคืออย่างนั้นนะครับแล้วเราก็ก็ยืนยันว่าไม่มีการบังคับขู่เข็นแล้วคนที่ไปตรวจไม่ใช่คนของเขตคนของส่วนกลาง
อืม
ถ้าเกิดว่า
อืม
ท่านได้ติดตามดูข่าว ก็จะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยผอ.เขตเนี่ยถูกรองเลขาสบทนี่ซักหนักมากเลยนะครับ ซักหนักมากตอบให้ตรงประเด็น เออคุณอย่าเฉยใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราคือเราไม่ไม่ได้มีเจตนาว่าเราจะต้องไปช่วยสพสพมสระแก้วที่ทำอะไรผิดพลาดคือเราอ่ะกำลังพยายามทำความจริงให้มันปรากฏ นะครับแต่เนื่องจากว่าอ่ะสมมุติผมถามว่าระยะเวลาเจ็ดวัน แล้วถ้านัดครูเบญได้เนี่ยเราก็ต้องดำเนินการละ ไม่ใช่ว่านัดครูเบญได้ก็ต้องรอคนนั้นรอคนนี้รอคนนู้น แล้วเสร็จแล้วก็มาโทษกระทรวงอีกว่ากระทรวงทำงานช้ากระทรวงไม่ได้คำตอบนี่ขนาดนี้เนี่ยเราก็ยังเป็นจำเลยสังคมนะครับเพราะว่าเราเราได้ยินกระแสว่าอ่าเนี่ยบังคับครูเบญเซ็นใช่ไหมเราถึงต้องส่งไปให้สตชเขาไปตรวจ เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่า
อืม
ปกติเนี่ย เวลาที่เราดูการสืบสวนสอบสวนเนาะ พยานเนี่ยณวันหนึ่งให้การแบบหนึ่งอีกวันหนึ่งเกิดพยานกลับคำให้การขึ้นมาเราก็ต้องหาเอกสารที่มันเป็นองค์กรกลางเนี่ยตรวจสอบยืนยันแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอกสารเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับเราเราแสวงหาเราเราแสวงหาคือหลักที่มันสามารถพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม ๆ คือ คือวันที่เรียก เอ่อ ไป เอาครูเบญไปตรวจกระดาษคำตอบอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะ เอ่อ วันนั้นมีการบันทึกเทปถูกไหมครับคุณสิริพงษ์
มีการบันทึกเทป
อ่าไม่มีการยึดมือถือครูเบญถูกไหมฮะ
มีการบันทึกเทปตามหลักเลย คือ การยึดมือถือนี่ก็นะผมว่ามัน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 ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะถ้าเกิดเขาจะสอบสวนหรือเขาจะสอบซักถามอ่ะ การยึดมือถือไม่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะเพราะว่าเขาให้ ให้เขาไปตรวจกระดาษคำตอบของเขาอ่ะ นะครับให้เขาไปตรวจกระดาษคำตอบเขาเอามือถือเข้าไม่ได้
อืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ ทำไมอ่ะเขาหรือว่าเวลาเขาไปตรวจต้องโทรถามใครก่อน
อืมอืม
เพราะมันไม่ใช่กระดาษของเขาเหรอหรือยังไงมันก็ไม่ใช่ ถูกไหมฮะคือคือมันเป็นเอกสารเขาฮะ
อื ม
มันเป็นเอกสารของครูเบนฮะ
อ่า
แล้ว ครูเบนไม่ได้มีความประสงค์ตั้งทนายนะฮะ
ครับ เออ เอ่อ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะได้เห็นเขาเรียกว่าผลทั้งหมดของการสอบสวนใช่ไหมครับคุณสิริพงษ์หมายถึงว่าจะมีการแถลงถูกไหมฮะ
อย่างที่ผมอย่างที่เรียน
รอจากสตชอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบคือเรารอยืนยันจากสตช สตชมาถึงเมื่อไหร่นะครับเราก็พร้อมแถลง นะครับคงคงไม่ได้มีประเด็นอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกฮะว่าเราเราเราไม่ได้ช่วยใครแล้วเราไม่ได้อยากทำให้เรื่องเงียบถามว่ากระทรวงไม่รู้เหรอยิ่งเนิ่นนานไปเนี่ยก็คือไปพูดกันบางคนเนี่ยไปพูดแบบไม่มีไม่มีฐานข้อมูลอ่ะคือไปพูดกันเนี่ยนับวันเนี่ยกระทรวงยิ่งมีความเสียหายนะครับซึ่งซึ่งเราคิดเราพยายามทำนะครับให้ให้กระบวนการเนี่ยมันโปร่งใสที่สุดอย่างปีนี้นะครับเรียนเลยนะครับ
อืม อืม
ไล่ผอเขต ให้ให้ให้ผอเขตออกจากราชการไปสามคนแล้วนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาของปีนี้ นะครับยังไม่สิ้นปีเลยให้ผอเขตออกไปแล้วสามคน นะครับนั่นนั่นนั่นหมายความว่ายังไง กระทรวงเราเนี่ยพยายามทำให้มีระบบธรรมาภิบาลให้เป็นที่ยอมรับแต่พอมันมันมาเกิดเหตุแบบเนี้ยเคสเดียว เคสเดียวเนี่ยมันเสียชื่อเสียงหมดเลยนะครับเราก็ไม่เป็นไรอ่ะเราก็พยายามทำความจริงให้ปรากฏสุดท้ายความจริงมันออกมาแน่นอนครับมีคนยอมรับได้มีคนยอมรับไม่ได้ แต่หน้าที่ของเราคือในฐานะที่อยู่ส่วนกลางเนี่ยคือเราต้องทำความจริงให้มันปรากฏอย่างที่เรียนครับ
อืม
เราบวกคะแนนให้ใครไม่ได้ เราไปลดโทษใครก็ไม่ได้เราไปเพิ่มโทษให้ใครก็ไม่ได้ ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเราทำความจริงให้มันประจักษ์ชัดที่สุด คำถามก็คือถ้าแล้วทำไมต้องให้สตชตรวจอย่างที่บอกครับ แล้วเกิดสมมุติอ่ะวันหนึ่งเซ็นแล้ววันหนึ่งบอกถูกบังคับให้เซ็นอ่ะแล้วสรุปใครถูก สรุปใครถูกก็ต้องไปให้สตงตรวจ
อืม
อ่ะคุณตรวจเลยว่าเอกสารเนี่ย original หรือเปล่า มีการดัดแปลงมีการทำซ้ำไหมคุณตรวจเลย นะครับจะได้จะได้จะได้รู้กันครับ
อืม คุณสิริพงศ์ผมถามคำถามสุดท้ายครับว่า เอ่อ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
สังคมถึงมีความรู้สึกกับเรื่องนี้มาก หลายคนต้องบอกว่าใช้คำว่า เหมือนที่คุณสิริพงศ์ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าเหมือนสังคมตัดสินโดยที่อาจจะไม่ได้รอฟังข้อเท็จจริงหรือไม่เชื่อในข้อเท็จจริงไปแล้ว
คือเข้าใจ อันนี้เข้าใจได้ครับเพราะว่าระบบราชการที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนี้ครับมันเป็นระบบที่ว่าเวลาร้องเรียนไปก็ช่วยพรรคพวกใช่ไหม
อืม
เออล่าช้าใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วก็ตัดสินคือ คือเรื่องหลายเรื่องนะ เราตัดสินกัน จากความดราม่าผมยกตัวอย่างนะครับ คดีแตงโม
ครับ
เมื่อ สองสามปีก่อน สังคมตัดสินก็ไปเสร็จเรียบร้อยละ ดึงกันมาเป็นครึ่งปีเป็นปีถูกไหมครับคือ ส่วนสุดท้ายข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรใช่ไหมครับเรา เขาอาจจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ นะครับแต่สิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่คือถ้าเราอยากจะทำให้มันดีอ่ะเราก็ต้องพยายามเอาความจริงออกมา ให้มันปรากฏคือต้องเรียนนะครับว่า พวกผมก็มาจากประชาชน พวกผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรผมถูกตั้งคำถามผมถูกตั้งสมมุติฐานว่าเฮ้ยมันทุจริตแน่นอน นะครับผมถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ย เนี่ยถ้าผลออกมาแบบนี้มึงช่วยมันเหรอ มึงช่วยเขามึงช่วยเขาใช่ไหมมึงช่วยพวกเดียวกันใช่ไหมก็ต้องเรียนนะครับว่า เราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาว่าเราจะต้องช่วยใครเราต้องช่วยคนเดือดร้อน คือครูเบนเนี่ยเขามาร้องเรียนเขามาร้องทุกข์เขามาร้องขอความเป็นธรรม เรามีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏ สิ่งที่เราเสนอครูเบนไปเมื่อวันที่เขามายื่นหนังสือเราก็บอกเขาว่าถ้าคะแนนเขาถึงเกณฑ์ใช่ไหมครับและมันเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
เขาเนี่ยจะต้องได้รับการเยียวยาโดยการมาบรรจุเป็นพนักงานราชการ แต่
อืม
ถ้าเกิดว่าคะแนนเขาไม่ถึงเกณฑ์ เราก็ยินดีที่จะหาทางเยียวยาเขาแต่ด้วยตำแหน่งพนักงานราชการไม่ได้นะเพราะถ้าคะแนนคุณไม่ถึงแต่เราแต่เราอ่ะยินดีที่จะรับเขาเป็นลูกจ้างในเขตใกล้บ้านเขาให้เขาไม่ต้องเดินทางไกลอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าอ่ะเราจะต้องเยียวยาเขา แต่การเยียวยาเขามันก็ไม่ใช่การปิดปากเพราะสุดท้ายคนที่ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ นะครับ
อืม
เราเข้าใจดีครับ
อืม
สังคมเนี่ยเขาตั้งคำถามกับความอยุติธรรมในเรื่องเหล่านี้ แต่ต้องยืนยันตรงนี้เลยครับว่า นโยบายท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับคือเราต้องทำความจริงให้ปรากฏและเราไม่มีช่วยใครครับ